สวัสดีค่ะ มาพบกับดีดี25 ค่ะ วันนี้นะคะ เรามีสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชม แล้ววันนี้เราจะไปพบกับแขกรับเชิญนะคะ เป็นดาราที่แบบหลายๆคนเนี่ยติดอกติดใจคุณหญิงกฤติ <laughs> สวัสดีค่ะพี่คาร่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มีอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันคะ
วันนี้ก็มียาสีฟันสมุนไพรนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีส่วนผสมของฟลูออไรด์มาฝาก
อ๋อปกติแล้วเนี่ยยาสีฟันสมุนไพรจะไม่ค่อยผสมฟลูออไรด์แต่ว่าตัวนี้ผสมฟลูออไรด์ด้วย
ใช่ ผสมฟลูออไรด์พิเศษมาก เพราะว่าอย่างพี่เนี่ยนะคะ พี่ทำงานเป็นนักแสดง สอนเดินแบบ
ค่ะ
สอนบุคลิกภาพ เราต้องใช้รอยยิ้มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดฟันเราไม่ดีไม่ดูแลฟันเนี่ยแย่เลยใครเขาจะจ้างเราใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
แล้วพอพี่มาพบเจอ ยาสีฟัน Fresh Mint เนี่ยโอ้โหชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะ
ค่ะ เปลี่ยนยังไงบ้าง
ก็คือมีช่วงหนึ่งนะคะพี่ก็มีปัญหาเรื่องฟันเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
คือเป็นคนชอบทานขนมทานผลไม้
อืมค่ะ อืม
อันนี้คือทานตลอดจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บทั้งวันเลยนะคะ แต่มักจะลืมบ้วนปาก
ค่ะ อืม
คือพอเราไม่บ้วนปากมันก็จะมีกลิ่นปาก
ใช่
พี่ก็รู้สึกไม่มั่นใจ เวลาแบบยืนคุยกับใครเราก็จะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยตายแล้วเขาจะได้กลิ่นปากเราหรือเปล่าบางทีเขาขยับมาใกล้พี่ก็ขยับหนี <laughs> กลัวนะคะ
อืม อืม <laughs> ความไม่มั่นใจเกิดขึ้น
ไม่มั่นใจใช่แล้วนอกจากนั้นนะคะ ก็คือเหงือกบางส่วนเนี่ย
ค่ะ
มันบวมแล้วก็มีการอักเสบพอแปรงฟันนะคะ
อา
เลือดจะออกค่ะ เราก็รู้สึกแบบอุ๊ยตายแล้วตกใจนะว่าทำไมเราเป็นอย่างนี้
อืม ค่ะ
และที่แย่สุดเลยนะคะ น้องดาด้าก็คือเรื่องของการเสียวฟัน
อา
คือเวลาทานผลไม้เนี่ยผลไม้เย็นๆเราแช่ตู้เย็นเราจะได้รู้สึกสดชื่นอากาศร้อน
อืม
ปรากฏพอเคี้ยวเข้าไปปุ๊บนะคะ เสียวฟันมากคือเสียวแป๊บเลยนะคะแค่นั้นไม่พอมันปวดไปถึงขมับ
อืมค่ะ อืม
จนเราทานไม่ไหวทานได้ชิ้นสองชิ้นเนี่ยเราก็ยอมแพ้แล้วก็ต้องเก็บเข้าตู้เย็น
ค่ะ
จนในที่สุดคือทนไม่ไหวก็ต้องไปพบทันตแพทย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะทีเนี้ย
แล้วคือ
คุณหมอบอกว่าเจอฟันผุ
อ๋อ
พี่ก็ว่าเอ๊ะเราดูแลฟันดีแล้วนะทำไมเจอฟันผุรู้สึกเสียใจนะคะคุณหมอบอกมีผุทั้งซ้ายบนแล้วก็ขวาบนนะคะซึ่งหมอบอกว่าเกิดจากทานขนมเนี่ยแหละคือทานขนมเยอะแล้วไม่บ้วนปากระหว่างวันมันก็จะมีแบคทีเรียเกิดขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เรื่องของ พวกผลไม้มันดีต่อสุขภาพแต่มันมีกรด
ค่ะ อา
มันก็ทำลายเคลือบฟันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งพอพี่มีปัญหาเหล่านี้คุณหมอบอกว่าต้องดูแลฟันให้ดีกว่านี้แล้วคุณเป็นคนแปรงฟันไม่เข้าถึงซอกฟัน
อา
ก็คือเลยทำให้เหงือกบวมเหงือกอักเสบแปรงฟันก็จะมีเลือดออกนะคะคุณหมอแนะนำว่าให้ใช้ยาสีฟันที่เป็นสมุนไพรเพราะว่าพวกนี้จะช่วยรักษาเกี่ยวกับฟันแล้วก็เหงือกของเราได้
ค่ะ อืมค่ะ
แต่สมุนไพรอย่างเดียวไม่พอจะต้องมีฟลูออไรด์ด้วยนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งฟลูออไรด์เนี่ย พี่ก็แบบไปหาซื้อนะคะดาด้าแต่ปรากฏว่า
ค่ะ
ยาสีฟันสมุนไพรในท้องตลาดคือเยอะมาก แต่มันไม่มีแบบใส่ฟลูออไรด์
ค่ะ ใช่
จนมาเจอโฆษณาของคุณรัตเกล้านี่แหละค่ะคุณรัตเกล้าก็ใช้อันนี้เลยนะคะเนี่ย Fresh Mint นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นยาสมุนไพร7ชนิดแล้วก็ผสมฟลูออไรด์ด้วย
ฟลูออไรด์ด้วยอ๋อ
พี่ก็เลยรีบไปซื้อมาใช้บ้าง
ค่ะพอหลังจากใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่
โอ้เดี๋ยวพี่ต้องบอกคุณสมบัติก่อนคุณสมบัตินะคะมันจะมีฟลูออไรด์อยู่อย่างที่พี่บอกเป็นฟลูออไรด์จากฝรั่งเศสนะคะ
ได้เป็นยังไง อ๋อค่ะ
แต่นอกจากนั้นเขาจะมีสมุนไพร7ชนิด ซึ่งเห็นอยู่ในหน้าจอแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
น้ำมันหอมระเหยจากมิ้นท์จะช่วยให้ปากเราหอมสดชื่นใบฝรั่งนะคะก็ลดภาวะเลือดออกตามไรฟันการพลูลดการอักเสบของเหงือกและฟันข่อยนี้ฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ในช่องปากนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
พิมเสนก็จะช่วยให้ฟันของเราขาวสะอาด
อืม
เมนทอลนี้ก็ช่วยให้ปากหอมแล้วเย็นสบายปาก
ค่ะ
การพลูเนี่ยนะคะลดอาการเสียวฟัน
อืม
แล้วอย่างที่พี่บอกแล้วนะคะว่าฟลูออไรด์ของเขาเนี่ยนำเข้าจากฝรั่งเศสแล้วก็มีใบรับรองจากประเทศสหรัฐอเมริกา
ค่ะ อืม
แล้วดูนี่ค่ะภูมิใจเสนอนะคะเป็นรางวัลชีวจิตอวอร์ดนะคะปี
นี่ไง มีรางวัล
2021 สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ทำจากธรรมชาติเป็นของดีจริงๆค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
พี่ก็ใช้มานะคะ
ค่ะแล้วสำหรับใครที่แบบว่าสนใจเดี๋ยวเราบอกสักนิดนึงนะคะ
ใช่
จะไปซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่วันนี้โปรดีไหมคะ
จริงๆในร้านค้าเขาก็มีขายนะคะ
ค่ะ
350 บาท
ค่ะ
แต่ว่าถ้าไปซื้อในร้านเขาไม่มีลดให้นะคะดิฉันว่าซื้อในรายการดีกว่าค่ะ
คุ้มกว่าเนาะ
วันนี้มีโปรโมชั่น
โปรโมชั่นยังไงบ้างพี่คาร่า
ค่ะโปรโมชั่นนะคะก็คือปกติ350 บาทเนี่ยนะคะวันนี้ถ้าคุณซื้อ3หลอดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ลดไปเลยลดแบบสุดๆเลยเหลือ599 บาท
โอ้ราคาดี 599
ลองหารออกมาตกหลอดหนึ่งไม่ถึง200นะคะ
ค่ะ
ซื้อให้ตัวเองซื้อให้ญาติพี่น้องหรือว่าให้เพื่อนฝูงก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ให้แค่50สายแรกเท่านั้นนะคะโทรเข้ามาเลยค่ะที่
ค่ะ
02-157-8911 02-157-8911 หรือจะกดเขาเรียกว่าสแกน QR code บนหน้าจอก็ได้นะคะมันคุ้มมากๆเลยเพราะพี่เป็นคนที่ใช้จริงเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ เออ
และพี่รู้สึกเลยที่กลิ่นปากเนี่ยหายไปเลยในทันทีที่ใช้ครั้งแรกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอหลังจากนั้นสัก1สัปดาห์เนี่ยก็คือการเสียวฟันการที่เหงือกบวมอะไรก็หายไปหมดเลย
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีดาราดังๆใช้หลายคนนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรองเขามูลคดีนะคะคุณปุ๊กกี้ชุลีพร
ค่ะ
คุณเอชยามิชัยนะคะหรือคุณรัตเกล้าที่บอกไปแล้วไม่ได้ขายเฉพาะในไทยขายถึงจีนเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวทวนโปรโมชั่นอีกทีนะคะ
ได้เลยค่ะสำหรับใครที่สนใจ
คือต้องรีบจริงๆนะคะเพราะโปรโมชั่นมีให้50สายแรกเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ก็คือปกติ1หลอดนะคะ350แต่วันนี้คุณซื้อไปเลยนะคะ3หลอดนี่นะคะลดแบบสุดๆเหลือ 599 บาทเท่านั้น
ค่ะ
คือถ้าจะวิ่งออกไปซื้อที่ร้านค้านะคะ ดิฉันว่าไม่คุ้มค่ะ มัน 350 นะคะ
ใช่
แต่นี่โอ้โหถูกมากก็คือหลอดหนึ่งไม่ถึง
ค่ะ
200 บาท และเวลาใช้ใช้นิดเดียวแค่นี้นะคะ
ค่ะ 1เม็ดถั่วเขียวนิดเดียวเท่านั้น
1 เม็ดถั่วเขียวหลอดหนึ่งใช้ได้เกิน 600 ครั้ง ถ้าตีเป็นเงินนะคะ
อ๋อ
ตกครั้งหนึ่งไม่ถึง 1 บาท
คุ้มมากๆใครที่สนใจย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะพี่คาร่า
คุ้มจริงๆค่ะเบอร์โทรนะคะ 021578911 ทวนอีกทีนะคะ 021578911 หรือสแกน QR code ก็ได้นะคะ ติดต่อมาที่บริษัทของเขา แล้วเขาก็จะจัดส่งให้คุณนะคะ โอ้ยคุ้มสุดๆนะคะ
ค่ะ ใช่คุ้มมากสำหรับโปรนี้
ไม่ต้องลังเลค่ะ เพราะว่าดิฉันการันตีเลยนะคะ ว่าใช้แล้วมันดีจริงนะคะ
ค่ะ
ฟันเนี่ยขาวสะอาดขึ้นนะคะกลิ่นปากหายไปหมดเลยนะคะ
อืมค่ะ อืม
แล้วก็ที่เป็นเลือดออกตามไรฟันเหงือกอักเสบก็หายไปแล้วค่ะ
ค่ะ ย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
02
021578911 021578911 หรือสแกน
ค่ะ
QR code เข้ามาการันตีว่าดีจริงค่ะ
ใช่แล้ว add ไลน์ Fresh Mint มี at ข้างหน้าด้วยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่คาร่ามาก ๆเลยนะคะที่มาแนะนำเคล็ดลับดีๆ
ยินดีค่ะ ของดีๆ เราต้องมาโปรโมทกันนะคะ
ใช่ คุณผู้ชมถ้าเกิดสนใจรีบโทรไปได้เลยนะคะ โปรดีๆ แบบนี้ ขอบคุณพี่คาร่าอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และนี่คือดีดี25 ในเช้าวันนี้ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้กลับไปที่เคาะข่าวเช้ากันต่อนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ